สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้รวมญาติพี่น้องนะครับผม กินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมาครับท่านครับผมทานด้วยกันครับ พี่สาวนะครับทานอะไรเนาะโอ้โหไปไก่นะครับไก่บ้านนะครับผมนะครับ มาครับท่านครับผม พี่สาวพี่ชายพี่สะใภ้นะครับ พี่ป้าน้าอาเนาะนะครับ พี่เขยพี่สะใภ้หลานสารนะครับมาหลายคนเลยครับผมวันนี้ มาดูกับข้าวครับ ผัดถั่วงอกนะครับผม ไก่ผัดเผ็ดนะครับ แล้วมีกะปิไข่เจียว ผักต้มนะครับผมนะมีต้มฟัก ซี่โครงหมูนะครับ ของทานเล่นก็เป็นข้าวเกรียบนะครับผม มี ขนมข้าวต้มเล็กน้อยนะครับผม ด้านไหนหนุนก็จะเป็นหมูกระทะนะครับผมนะ
มาตักแล้วก็ออกมางี้
สุกไม่ทันเลยนะครับผมนะครับหมูกระทะเนาะ
ค่อยกินนะสิ
มีปลาหมึกแช่นะครับมีแมงกะพรุนนะครับผม
อี
มี ลูกชิ้นปลาสวรรค์เนาะ แล้วก็ หมูเบคอนครับ มีกุ้งครับมีปลาหมึกครับ
โอ้บางนี้สิหนู
หนูจะรอกับกุ้ง
อ๋อรอกับกุ้ง
ด้านนี้ก็จะมีแครอทนะครับผม
เดี๋ยวพี่พีมาออกให้
มี ปูอัดนะครับผมนะ บะหมี่นะครับลวกแล้วนะครับแล้วก็วุ้นเส้นนะครับผม ผักก็ขึ้นช่ายนะครับต้นหอมผักชี ไทยนะครับผักกาดขาวนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับเห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้าแล้วก็ไข่ไก่นะครับ เครื่องดื่มก็ จะมีน้ำมะตูมนะครับผม มีน้ำอัดลมเล็กน้อยนะครับผม บรรยากาศบ้านๆเนาะนะครับ ญาติๆมาเจอกันเนาะ มาถ่ายเพื่อนๆชมครับมาครับท่านครับทานด้วยกันครับ อร่อยอร่อยเลยครับผมนะครับ
ถุงหลังให้สิ
น้ำจิ้มก็แซ่บๆกันเลยนะครับผมนะมีน้ำจิ้มสุกี้นะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับแล้วก็น้ำจิ้มสามรสนะครับผมทำเสร็จเมื่อกี้เนาะนะครับผมนะ อร่อยแน่นอนครับดูกิริยาทุกท่านนะครับ <laughs> มาครับท่านครับทานด้วยกันครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมมีสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกท่านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมหลวงครอบครัวดูบุตรหลานนะครับผมถ้าท่านใดที่อยู่ตัวคนเดียวก็ดูแลตัวเองเป็น5เท่าเลยนะครับทั้งเพื่อนที่อยู่ที่ไทยและต่างประเทศนะครับผม เนี่ยครับพรีเซนเตอร์ของเราเนาะ ข้าวเกรียบ ฟักทองสีสันหลากหลาย อร่อยแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับรับชมครับผมนะครับอร่อยไหมครับทุกท่านครับเงียบกริบเลย
อร่อยค่ะ
ไม่อร่อยเลยเท่าไหร่ไม่อร่อยเท่าไหร่เลยช่วงนี้ <laughs> หมดช่วงโปรแล้วเนาะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเป็นกำลังใจกันนะครับจะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผมสวัสดีนะครับ
ต่อไป